เมื่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ คลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ คราวนี้เราก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ให้มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราเนี่ย ปราศจากอวัยวะ ไม่มีมันสมอง ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้สมมุติว่า เป็น ปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงภายใน กลวง คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้ เราสมมุติว่าหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หก ให้สมมุติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลาง มาวางซ้อนกัน แล้วก็นำมาทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ด สูงขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าฐานที่เจ็ด ฐานที่เจ็ด อยู่เหนือฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนต่อเมื่อ ใจของเรานั้น หยุดได้สนิทสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว จึงจะเห็นได้ชัดเจน แต่ว่าเราเนะ่ยยังเป็นนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันอยู่ อนุบาลหยุดในหยุดอยู่ ใจยังหยุดไม่สนิท เพราะฉะนั้นเพื่อตัดความกังวลใจ ไม่ให้เรามัวมาควานหาฐานที่เจ็ดกัน สมมุติอย่างนี้นะลูกนะ ว่ามัน ตั้งฐานที่เจ็ดนั้นตั้งอยู่ในกลางท้องแหละ กลางท้องของเรา จำง่ายๆแค่นี้เท่านั้นแหละ ว่าฐานที่เจ็ดอยู่ในกลางท้องของเรา คิดครั้งเดียวพอ หลังจากนั้น เราก็เอาใจนะมาหยุดนิ่งๆ หยุดนิ่งๆอย่างสบายๆ จะตรึกนึกถึงดวงใสก็ได้ ไม่ตรึกก็ไม่เป็นไร วางใจเบาๆ แต่ถ้าหากว่า วางใจนิ่งเฉยๆโดยไม่คิดถึงดวงใสๆใจก็อดจะแวบไปคิดเรื่องอื่นไม่ได้ ก็จำเป็นนะจะต้อง มาตรึกนึกถึงดวงใส ที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิ โตเท่ากับแก้วตาของเรา กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ถ้าฟุ้งเราก็ มาต้องมานึกถึงดวงใสๆกันละ และกับประกอบบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไป แต่ถ้าหากว่านึกถึงภาพดวงแก้วแล้วนะ มันอดเพ่งไม่ได้ อดลุ้นอดเล่งอดเพ่งอดจ้องไม่ได้ ทั้งๆที่มันอดได้แต่ว่าไม่ยอมอด ทำให้ปวดหัวนะปวดศีรษะ ปวดไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลย ถ้าอย่างนี้ก็ไปต้องไปนึกถึงภาพ กำหนดใจหยุดนิ่งๆในกลางท้องณจุดที่เรามั่นใจ ว่าเป็นฐานที่เจ็ด จะภาวนาสัมมาอรหัง เป็นเพื่อนด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร ค่อยๆวางใจเบาๆหยุดใจให้นิ่งๆให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไป อย่างสบายๆนะจ๊ะ นิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวตัวก็จะค่อยๆโล่งโปร่งเบาสบาย ขยาย ตัวหายไปเลย แล้วเดี๋ยวแสงสว่างก็จะเกิดขึ้น ทำให้เรามองเห็นแหล่งกำเนิดของแสง ที่เป็นดวงใสๆ หรือเราจะเริ่มต้นนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก็ได้ เราคุ้นอะไรเราก็เอาอย่างนั้น เป็นจุดเริ่มต้น เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา นึกให้มันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอย่างสบายๆสำคัญอยู่ที่ หยุดกันนิ่งนะจ๊ะ หยุดกันนิ่งนี่สำคัญ กว่าอื่นใดทั้งหมด สิ่งอื่น ที่ทำให้เราเห็นนั่นนะ ต้องสักแต่ว่าเห็นหรือสักแต่ว่าดู สักแต่ว่ามอง จะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ ให้ดูไปอย่างนั้นเอง ดูไปงั้นๆเอง อย่าลืมคำนี้นะลูกนะ แล้วก็ต้องทำให้ได้อย่างนี้ด้วย คือดูไปอย่างนั้นเอง การดูไปอย่างนั้นเองโดยไม่ได้ คิดอะไรเนี่ย มันจะทำให้ใจหยุดนิ่ง ได้ดียิ่งขึ้น เพราะเรามุ่งไปที่การหยุดของใจ ไม่ได้มุ่งไปที่ภาพ ไม่ได้มุ่งไปที่แสงสว่าง ที่เราได้เห็น เรามุ่งในการหยุดใจนะเป็นหลัก ซึ่งการหยุดใจนี่แหละ เป็นตัวสำคัญทีเดียว ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ และหลวงปู่สดของเรานะ ท่านย้ำเสมอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลยท่านบอกหยุดนี่แหละสำคัญ ต้องหยุดใจให้ได้ไม่ว่า จะหยุดในกลางความมืด หรือหยุดในกลางความสว่าง หยุดในกลางดวง หยุดอยู่ในกลางกาย กายภายใน หรือหยุดอยู่ในกลางองค์พระ ท่านมุ่งเรื่องหยุดอย่างเดียว หยุดเป็นตัวสำเร็จ นี่จำตรงนี้นะลูกนะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ซึ่งมักจะฟังผ่านกัน หลวงพ่อนะ่ะ เมื่อบวชแล้วได้ตั้งมโนปณิธานว่า จะพูดเรื่องหยุดอย่างเดียว สามสิบกว่าปีสามสิบสองปีเนี่ย พูดเรื่องหยุดนั่นเป็นหลักเรื่องอื่นเป็นรอง พอตั้งมโนปณิธานเอาไว้จะพูดเรื่องหยุด จะพยายามหาวิธีการให้ ทุกคนเนี่ย ได้ให้ความสำคัญกับการหยุดนิ่ง เพราะหยุดนั้นเป็นตัวสำเร็จ เพราะฉะนั้นจะได้ยิน ได้ฟังหลวงพ่อพูดบ่อยๆเรื่องหยุดก็นิ่ง ไม่ได้มีเรื่องอื่นเลยเนี่ย ไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยพูดแต่หยุดก็นิ่งอย่างเดียว สามสิบกว่าปีมา พูดซ้ำๆซากๆทุกวันอาทิตย์ หรือทุกครั้งที่เจอกันเอาแต่หยุดกันนิ่งอย่างเดียว เพราะหยุดนิ่งน่ะมันสำคัญ ก่อนหน้าที่จะมาเจอคุณยายเนี่ย ตั้งแต่อายุสิบหกถึงสิบเก้า อ่านพระไตรปิฎกมาซะ มีกี่เล่มก็อ่านหมดนั่นแหละ ตำรับตำราไหนว่าดีก็อ่านกันไป แล้วในสุดก็ได้ข้อสรุป ว่า เราต้องหาครูบาอาจารย์ ที่จะสอนการปฏิบัติ จะอ่านทางด้านทฤษฎีด้านปริยัติอย่างเดียวเนี่ย มันเหมือนอ่านแผนที่ เราก็จะยังไม่ได้รับรสแห่งธรรมนะไม่รู้ว่ามันมีรสมีชาติ มันอร่อยอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ได้แสวงหาครูบาอาจารย์ ฝึกมันทุกแบบ ที่มีอยู่ในสมัยนั้น เท่าที่ เวลาจะอำนวยให้ และตอนสุดท้ายก็มาเจอคุณยาย จึงได้รู้ว่าหยุดเนี่ยสำคัญ เป็นตัวสำเร็จ แล้วมันก็สำคัญจริงๆเนี่ย เพราะการเข้าถึงปฏิเวทะ ปฏิเวทนั่นแหละ หรือประสบการณ์ภายใน การจะเข้าถึงประสบการณ์ภายในหรือมีประสบการณ์ภายใน จะเอามัวแต่อ่านแต่ฟังอย่างเดียวเนี่ยมันเข้าไม่ถึง มันต้องปฏิบัติด้วย ต้องหยุดกันนิ่ง เพราะฉะนั้นก็จับหลักตรงนี้เนี่ยหยุดนิ่งเรื่อยมา ได้เรียนรู้กับคุณยาย ท่านก็สอนแต่เรื่องหยุดกับนิ่งนั่นแหละ พอใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง มันก็ยิ่งดิ่งไม่หยุด มันขยายกว้างขวางกันไปเรื่อยๆใหญ่โตโอฬารไปความรู้เราก็กว้างขวาง แต่เป็นความรู้ที่แตกต่างจากที่ได้อ่านได้ฟังมา มันมีรสมีชาติมากกว่ากัน ในระดับของปฏิเวทะเนี่ย ที่เกิดจากการหยุดการนิ่ง จึงเห็นว่าหยุดเนี่ย มีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้ อย่างอื่นก็แทบไม่จะต้องพูดถึงเลยเนี่ย จะอ่านตำรับตำราเนี่ย กี่เล่มกี่ตู้ก็ตามเนี่ย มันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีมันดูเหมือนจะเข้าใจ มันทราบแต่มามันไม่ซึ้ง ไม่ซึ้งถึงขั้นที่เราจะเอา มาเป็นที่พึ่งกับเรา ทั้งในโลกนี้และใน สัมปรายภพ เพราะฉะนั้นหยุดเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะจ๊ะ หลวงพ่อก็อยากจะให้ลูกทุกคนทั้งภายในและต่างประเทศ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องฝึกใจหยุดกันนิ่ง แม้ว่าการหยุดนิ่งนี้เนี่ย จะยังไม่ถึงกับส่งผลให้เราได้ไปเห็นภาพ เห็นดวงเห็นกายเห็นองค์พระ ได้แค่ความสบาย เบาสบายตัวขยาย นานๆก็จะเห็นดวงหรือองค์พระโลโลลางๆสักทีหนึ่ง หลวงพ่อว่าการที่เริ่มต้นได้ถูกต้อง แม้มันจะยังไม่ทันใจเรา ในตอนนี้ แต่ผลต่อไปนั้นน่ะมันให้ผลระยะยาว ที่ถูกต้องและเป็นที่พึ่งกับเราได้ เราจะมีความสุขต่อการปฏิบัติธรรมเมื่อเราทำได้ถูกต้อง และการเห็นภาพมันจะตามมาเอง มันจะเป็นผลพลอยได้ซึ่งมันต้องเห็นอยู่ดีเพราะแสงสว่างมันเกิด เกิดเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน ที่ใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนเพราะทำถูกต้อง ถูกวิธี ดูเหมือนช้า ไม่ค่อยทันใจพวกเรานะจ๊ะ แต่ความจริงนั้นเร็วมาก เรามองมุมกลับ เราตรึกองค์พระได้ดวงแก้วได้แต่มันแข็งมันกระด้าง แล้วก็ปวดหัวทุกที หน้านิ้วคิ้วขมวดทุกทีเนี่ย แล้วก็ไม่มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆเห็นกระด้างกระด้างอย่างนี้มาเนี่ย เป็นสิบปียี่สิบปี แล้วมันก็ไม่ไปไหน ทำให้เราเบื่อหน่าย เห็นไหมเจ้าว่า เริ่มต้นที่ มันยังถูกไม่สมบูรณ์นั้นน่ะ มันดีตอนแรก แต่ระยะไกลๆมันไม่ไปไหนเนี่ยมันจะทำให้เราเบื่อการนั่ง และพลอยไม่ค่อยเชื่อว่าคนอื่นเขาเข้าถึงกันยังไงเขาไปเห็นกันยังไงเนี่ย มันจะไม่เชื่อนะ ดูเหมือนเร็วแต่มันจะช้า แต่ถ้าหากว่าเริ่มต้นถูกต้องเนี่ยดูเหมือนช้าแต่มันจะเร็ว แม้ว่าไม่มีทางลัดอื่นใดก็ตาม แต่ถ้าเราทำถูกต้อง ถูกวิธีการแล้วเนี่ย มันก็จะลัดของมันไปเองคือย่นระยะเวลาไปเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มามุ่ง เรื่องฝึกให้มันหยุดให้มันนิ่งนะลูกนะ แล้วก็ให้ได้ รับความสุขทุกครั้งที่เราปฏิบัติ ไม่มากก็น้อย หรืออย่างน้อยก็ไม่ทุกข์ ไม่มึนไม่ซึมไม่เกร็งไม่เครียด ระบบประสาทกล้ามเนื้อ ไม่เบื่อหน่ายในการนั่ง อย่างน้อยก็ต้องให้ได้ขนาดนี้ อย่างดีก็คือให้ได้รับความสุขทุกครั้งแม้แวบเดียว การที่ได้รับความสุขทุกครั้งที่เรานั่งแม้ไม่นาน นั่นก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเราปฏิบัติถูกต้อง การปฏิบัติถูกต้องก็เป็นเครื่องชี้บ่งว่า เราจะต้องไปถูกทาง และจะมีประสบการณ์ภายในที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆมาย้ำกันตรงนี้นะลูกนะ ย้ำตรงนี้ ย้ำตรงนี้ ให้เยอะๆวันที่พูดในตอนต้นนะ ว่าเรานั่งวันนี้ เหมือนนักเรียนอนุบาล คือ นั่งอย่างง่ายๆทำตามที่แนะนำ และมันก็มีผลคือ เข้าไปสู่ความโล่งความว่างความนิ่ง นิ่ง จนกระทั่งได้สัมผัสแหล่งแห่งความสุข เหมือนเราเดินเฉียดน้ำตกนั่นนะ ได้ยินเสียงน้ำตกได้รับละอองกระเซ็นกระสายของน้ำ นิดๆมันก็ชื่นใจ หรือเหมือนเราเดินในน้ำตื้นนะมันยังชื่นใจ การได้รับ กระแสแห่งความสุขแม้เพียง เล็กน้อย และนำความชื่นใจมาให้กับเราในการปฏิบัติ ในแต่ละครั้ง นั่นแหละคือการเริ่มต้นที่ถูกต้อง ต่อจากนี้ไปก็ ทำบ่อยๆซ้ำๆซ้ำให้เข้าไปสู่ตรงนี้ให้มันเร็วเข้า แต่เร็วเองมันจะเร็วของมันเองถ้าเราทำถูกต้อง เช่น วันนี้ เรานั่งไปถึงณจุดที่พึงพอใจ ที่ได้สัมผัสแหล่งกำเนิดแห่งความสุข แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง แล้วก็หมั่นไปถึงจุดนี้บ่อยๆในวันถัดๆมา แล้วเดี๋ยวเราจะพบว่าเมื่อเราเริ่มต้นที่ถูกต้อง การไปสู่จุดที่เราพึงพอใจ มันก็เร็วเข้า จากครึ่งชั่วโมงก็ลดมาเหลือ สิบห้านาที สิบห้านาทีลดมาเหลือห้านาที หนึ่งนาที จนกระทั่งพอเราหลับตามันก็แวบไปถึงตรงนั้นเลย และเมื่อถึงตรงนี้มันจะก้าวหน้าไปเอง มันก็จะค่อยๆละเอียดลงไป ละเอียดลงไปละเอียดลงไป แล้วก็ระยะยาวเนี่ยมันจะดี การเห็นมันก็จะชัดเจน แล้วมันจะค่อยๆเห็น ค่อยๆดื่มด่ำไป เป็นความสุขที่ดื่มด่ำไป คู่กับการเห็นภาพ ที่มันจะมาในภายหลัง เห็นแสงสว่างเห็นภาพเห็นดวงธรรมเห็นกายภายในเห็นองค์พระ มันก็จะค่อยๆค่อยๆเพิ่มขึ้นมากเข้ามาเข้า แล้วก็ไปสู่จุดนั้นได้เร็วเข้า ให้ ทำความพึงพอใจอย่างนี้นะลูกนะ แล้วการนั่งทุกครั้งเราจะไม่กลุ้ม จะไม่เบื่อ จะไม่กระสับกระส่าย จะไม่ทุรนทุราย เราจะมีความรักในการนั่ง เป็นสุขใจที่ได้นั่ง ไม่ต้องฝืนนั่ง พยายามที่จะนั่งสมาธิ ถ้าเกิดความรู้สึกว่าฝืนหรือพยายามนั่นผิดวิธีแล้ว รีบลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตานะลูกนะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ นึกทบทวนคำสอนที่ได้รับฟัง ว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรถึงจะถูกต้อง แล้วก็ค่อยๆทำไป อย่างนักเรียนอนุบาล หลวงพ่อย้ำเสมอว่า จบอนุบาลแล้ว โรงเรียนฝันในฝันวิทยาเนี่ยจะได้ด็อกเตอร์ จบอนุบาลได้ด็อกเตอร์เลย เพราะเราทำถูก สิ่งที่เราทำถูกต้องคือหยุดใจนี่แหละ จะนำไปใช้ทุกขั้นตอน นี่ย้ำอีกทีนะจ๊ะ เมื่อเราได้เห็นแสงสว่างแล้ว เห็นดวงธรรมแล้ว เห็นกายภายในแล้ว เห็นองค์พระแล้ว ไอ้ความที่เราไม่ได้มุ่งต่อภาพ คือเห็นสักแต่ว่าเห็น หรือมองไปงั้นๆเองเนี่ย มันก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูได้เรื่อยๆ การดูเฉยๆก็คือใจที่หยุดนิ่งนั่นเอง มันก็จะหยุดนิ่งละเอียดลุ่มลึกลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมี องค์พระในองค์พระมาให้ดู แล้วก็จะเป็นสุข ทุกครั้งที่องค์พระผุดผ่านใจเรา อย่างสบายสบาย ต้องอย่างนี้นะลูกนะ ต้องอย่างนี้ เพราะนั้นหยุดกับนิ่งเนี่ยสำคัญ หยุดกับนิ่งสำคัญ ภาพ มาทีหลัง อย่าไปกังวล กับเรื่องการเห็นให้มันมากเกินไป ว่าเราต้องเห็น เราต้องได้ ต้องมี ต้องเป็น ลืมไปก่อนชั่วคราวนะลูกนะ ต้องเห็น ต้องมี ต้องเป็น ต้องได้ แล้วค่อยๆทำไป ใจเย็นๆ อย่าไปคำนึงถึงวันเวลาที่มันผ่านไป และที่กำลังจะผ่านต่อไปในอนาคต ทำปัจจุบันนี้แหละ แล้วมันจะเร็ว อย่างที่ลูกทุกคนคาดไม่ถึงเลย ขอให้นั่งอย่างมีความสุข และจะสนุกกับการนั่ง เป็นสุขและสนุกกับการนั่ง จะมีรสอร่อยทีเดียว สบายเบิกบาน อย่างนี้นะลูกนะ ทีนี้ข้อแนะนำสำหรับผู้ป่วย ซึ่งมาหาหลวงพ่อก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้เนี่ย คำแนะนำก็คือ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา โรคที่เราจะเลือกเจ็บนั่นนะมันเลือกไม่ได้ ก็แล้วแต่วิบากกรรมนะที่เราทำเอาไว้ ในอดีต มันเป็นระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา ทุกคนก็จะต้องเจอระเบิดเวลาอย่างนี้แหละ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนก็ตาม ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างเป็นหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำใจให้มันเป็นปกติ ว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา ของสังขาร กายมนุษย์ มันไม่เหมือนกายทิพย์ ไม่เหมือนกายของชาวสวรรค์ นั่นเขาไม่มีเจ็บไม่มีป่วย เขามีแต่ตายอย่างเดียวแต่ตายก็ตายเลย เมื่อเป็นมนุษย์เราก็ต้องเจอสภาพอย่างนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยทำให้ใจสบายสบาย ถ้าหากทำได้อย่างนี้ เทวดาเขาก็จะลงรักษา ทั้งภูมิเทวารุกขเทวาอากาศเทวา ชาวสวรรค์ผ่านมาก็ลงดูแลรักษา คุณยาย ของเราก็ดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำก็ดีก็จะลงปกปักรักษา ท่านจะชื่นชมคนที่ มีขันติธรรม มีความอดทนอดกลั้น มีดวงปัญญา เข้าใจความจริงของชีวิต ว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เข้าใจเพียง ชีวิตจริง แต่เข้าใจยิ่งกว่านั้นคือความเป็นจริงของชีวิต ต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเอาใจหยุดอย่างนี้นะลูกนะ คืนนี้เนี่ย มาพบหลวงพ่อแล้ว ได้ยินได้ฟังคำแนะนำแล้ว ปล่อยไปเลย หยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆหรือทำความรู้สึกว่ามีพระอยู่ในกลางตัวเรา หรือเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์พระ หรือองค์พระครอบตัวเรา เราอยู่ในองค์พระ องค์พระอยู่ในตัวเรานึกไปอย่างนี้นะลุงนะทำความรู้สึกไปก่อน จากรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไปเป็น รู้แจ้งเองในภายหลัง คืนนี้ ทดลองทำอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ